อีอ้วนโชว์ปลูก มื้อนี้สิพาเข้าสวนเก็บผักคือเก่าค่ะ ฝนกะรินๆ เนาะมื้อนี้ บักถั่วกะกำลังงามค่ะ บักเขือกะกำลังงาม แนวที่บ่งามก็คือบักแตงเนาะ บักแตงข้อยกำลังสู่ขิตแล้วค่ะ บ่รอดแล้วค่ะ ฝนตกใส่หลายโพด ฝนตกสามมื้อสามคืนติดกันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยเฉาแหม แตงกวาแหม นี่ก็ดอกบักบวบค่ะ สิเก็บดอกบักบวบ จักว่าสิเอาไปลวกแจ่วหรือสิเอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะ มันแซ่บคือกันเด้ค่ะ เอาไปผัดน้ำมันหอยนี่ แซ่บแซ่บค่ะ หวานๆ เนาะ หรือสิเอาไปกินนำน้ำพริกกะปินี่ก็แซ่บคือกันค่ะ นำป่นปลาทูก็แซ่บ ยอดบักบวบ ดอกบักบวบนี่ อยู่สูงๆ พู้นก็เก็บบ่ฮอดค่ะ คนปลูกก็เตี้ยๆ เนาะ เฮ็ดฮ้านก็สูงโพด นี่ค่ะ ดอกบักบวบ อันนี้เป็นดอกตัวผู้เนาะค่ะ บ่แม่นดอกตัวแม่ เราเก็บเอาไปกินได้ค่ะ เอาไปลวกแจ่ว เอาไปกินนำน้ำพริกกะปิแหม แซ่บ อันนี้ก็ผักกาดหิน ผักกาดเขียวนะคะ ที่เขาเอาไว้คั้นส้ม บักบวบก็บักบวบแก่แล้ว เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะค่ะ สองสามหน่วย เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ต่อไป นี่มีหน่วยหนึ่ง หน่วยอ่อนๆ เอาไปผัดใส่ไข่ให้เด็กน้อย สดๆ เลยค่ะ หน่วยนี้ก็เก็บไว้ก่อน ผักกาดเขียวก็เก็บไปคั้นส้ม ก็คั้นไปเรื่อยๆ ค่ะ คั้นทีละกำทีละกระปุกนะคะ พอได้กินทัน บักแตงข้อยไปแล้ว บักแตง ไปค่ะ ไปเก็บบักถั่วกัน งามๆ ค่ะ บักถั่ว บักถั่วบัดถืกฝนก็งามเด้ บ่มีแก่ค่ะ แต่ใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ยาวแฮง หวานเนาะ บักถั่วเฮาเก็บกินเอง มันต่างจากที่เฮาซื้อเขากินเนาะ ซื้อเขากินบัดเอามาล้างมันคือบ่หวาน มันบ่สดบ่เนาะ แม่นบ่ ถ้าเฮาเก็บสดๆ จั่งซี้มันหวานหวานค่ะ มาเด็ดกันเลย สองสามมื้อก็ได้เก็บ สองสามมื้อก็ได้เก็บ กินบ่ทันก็ใส่ตู้เย็นแหน่ ก็แบ่งให้คนข้างๆ เฮือนแหน่เนาะ ให้เขาได้กินนำ นี่ค่ะ อ่อนๆ เลย สดๆ นี่ ฮอดรากขี้ดิน ฮอดบ่ได้เห็นเด้ค่ะ หน่วยรากขี้ดินมาเก็บงวดก่อนก็บ่เห็น นะ มีหน่วยรากขี้ดินทางในอีก เก็บไปพอได้ตำได้ผัดให้เด็กน้อยกินนำ พอได้ตำส้มเนาะค่ะ ช่วงนี้ ตำบักหุ่งก็กินดู๋แล้วค่ะ บักถั่วนี่พอแต่ปลูกได้กินก็ตำบักถั่วกินดู๋แหน่ช่วงนี้ ช่วงบ่ายๆ ก็ได้กินตำบักถั่วแซ่บเลยค่ะ กินตำบักถั่วช่วงบ่ายเนาะ เอาไปผัดใส่หมู ผัดพริกแกง ผัดใส่ไข่ ไปกินเป็นผักแกล้ม กินนำลาบ กินนำข้าวปุ้นก็แซ่บค่ะ น้ำนี่โต่งไว้ตั้งแต่ก่อนฝนตก บ่ทันได้หดพอเทื่อ จะว่าขี้ตะไคร่ขึ้นแล้ว ฝนมันตกคุมื้อหลาย เบิ่งมันมาจอบอยู่ทางในพู้นเด้นี่ แนมบ่เห็น หญ้าก็ขึ้นไวคักค่ะ ฝนตกนี่เอาหญ้าบ่ทันดอกค่ะ ก็ปล่อยไปก่อนเนาะค่ะ เราก็ปล่อยไปก็บ่เป็นหยังดอก ปล่อยให้มันคลุมต้นผักเฮานำ มันก็บ่ได้มีหลายเด้ค่ะ ถอนก็ถอนง่ายอยู่ แต่ช่วงฝนนี่มันก็สิแฉะสิจื้นแหน่ มันก็บ่ค่อยอยากบายปานใด คันว่าแห้งๆ เฮาถอนแล้วก็ได้สะบัดขี้ดินสะบัดหยังออก คันถอนหน้าฝน ถอนหญ้าหน้าฝน โอ้ย ขี้ดินติดนำหญ้าเต็มอยู่ ก็เลยบ่ทันถอนดอกค่ะ เอาเก็บไว้ก่อน พอดึงๆ ออกก็ดึงออก อันใด อันนี้ก็ไว้ก่อนค่ะ หน้าฝนจบ อันนี้ก็เข้าหน้าหนาว ก็ได้ปลูกผักกินต่อเด้ ผักแบบซุมผักกาด ซุมหยังจั่งซี้แหม ผักกาดหอม ซุมต้นหอม กระเทียม ผักชี ผักหยังจั่งซี้ ผักชีลาวก็อยากปลูก ผักชีลาวก็อยากปลูกกินนะคะ แต่ปลูกบ่ได้หน้านี้ คนที่เขาปลูกได้นี่ก็สุดยอดอีหลีเด้ ข้อยลองปลูกแล้วหน้าฝน ปลูกผักชีลาวบ่ได้กิน มันตายก่อน เกิดมามันก็คือสิถืกน้ำแฮงมันก็ตายเนาะ เลยรอหน้าหนาวเลยค่ะ นี่บักแตงนี่ก็ยังเหลืออยู่เด้นะ ยังมีหน่วยอยู่ แต่อีกห่านหนึ่งอะคือสิบ่ยังแล้วค่ะ เหลืองแล้วค่ะ ก็ได้กินนำหลายเทื่ออยู่เด้ บักแตงก็ได้ นั่นก็บักถั่วพูค่ะ น่าสิเดือนพฤศจิกา เดือน 11 น่าสิได้กินถั่วพู เดือน 11 เดือน 12 พู้นล่ะค่ะ บัดนี้ก็มาเก็บบักเขือค่ะ หน่วยบักเขือเกิดมาเรื่อยเนาะ เนี่ยเก็บมารอบสอง รอบสองหรือรอบสามข้อยก็จำบ่ได้ หน่วยอ่อนๆ ค่ะ หวานหวานบักเขือ คลิปก่อนก็มาซิมคาต้นให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ ย้านว่าผักปลอดสารพิษนี่ ปลอดสารพิษแท้ๆ เลยค่ะ เบิ่งแมงกินใบ บักเขือ บ่ได้ฉีดยาเนาะค่ะ คันฉีดยามันก็บ่กินเนาะค่ะ ราก็ขึ้น ก็ปล่อยค่ะ เอาที่มันเหลือให้เรากินนี่แหละ อันใดกินได้ก็กินน่ะเนาะ มันก็สิมีแมงมีหยังก็แบ่งปันกันกินไป ตั๊กแตนแหน่หยังแหน่มากินอันใบบักเขือ เนี่ยมันขึ้นราขึ้นแบบในใบเป็นจุดๆๆๆ บ่ฉีดดอกค่ะ ไว้จั่งซี้แหละ พออันต้นใหญ่แหน่ก็ เราก็จั่งตัดต้นถิ่ม ก็เอาที่มันสิมีหน่อแตกออกมาในไอ้ต้นมันอีก เราก็จั่งจ่งไว้เนาะ ปลูกไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ปลูกพอได้กินล่ะค่ะ เราบ่ต้องไปฉีดยาฉีดหยังให้มันมีสารพิษเนาะ ปลูกผักกินเองเราก็ต้องแบบนี้ ปลอดสาร มันก็เอาปูนขาวแล้วมาใส่อันน้ำฉีด ตอนนี้ฉีดบ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกเนาะ ฉีดไปก็ลงขี้ดินเบิด บ่ได้เกาะใบ บ่ได้เกาะหยัง ปุ๋ยก็เฮ็ดฉีดเองเด้อค่ะ ปุ๋ยเฮ็ดไอ้สูตรไข่สูตรนมเขาน่ะแหม เฮ็ดฉีดเอง นี่ก็ผักกาดเขียวก็ถืกฝนหลาย หญ้ากับผักกาดเขียวนี่พอๆ กันค่ะ อันนี้ไว้ให้มันเป็นหัวกลมๆ เนาะ เอาไปดองไว้ ต้นบักพริกค่ะ ต้นบักพริกกับต้นหญ้าก็อยู่นำกันนี่แหละค่ะ ถอนไปเลยเด้ อันหญ้าแหม แต่ว่ามันก็เกิด สองมื้อก็เกิดไวคักหญ้า เดี๋ยวมาอีกทางหนึ่งก่อนค่ะ บักเขือนี่ก็ได้พอซุป ก็สิเอาไปซุปบักเขือ แล้วก็เอาไปเฮ็ดแกงเขียวหวาน ใส่พอเป็นผักเนาะค่ะ งามเลยค่ะ หน่วยกำลังงาม หน่วยอ่อนๆ เลยค่ะ ได้เก็บคู่มื้อจั่งซี้ดีค่ะ มื้อเว้นมื้อสองมื้อแหน่มาเก็บ แต่บ่ทันได้เอาไว้พันธุ์เด้นี่ เดี๋ยวสิจ่งไว้จักหน่วยสองหน่วยเอาไว้เฮ็ดอันพันธุ์ต่อไปนะคะ เขียวงามคักใบ เบิ่งหน่วยแหม อ่อนๆ ค่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยละสะออน สะออนผักเจ้าของ นี่ก็ต้นบักพริกแล้วค่ะ ต้นบักพริกน่ะเพาะหลายหลาย